แล้วพ่อเปิดไว้ทำไมเนี่ย แม่ ไอ้บาน มาเร็วอย่างนี้ มานี่เร็ว อย่างนี้ ไอ้แบ จะเปิดไว้ทำไมกันเนี่ย ยังเข้าบ้าน เข้าบ้าน อย่างนี้ ไอ้แบ ยัง ไอ้แบเข้าบ้านเร็วๆอย่างนี้ ยัง ไอ้แบ เข้าบ้าน ไป ไปเลยเข้าบ้าน อยาก ยังไม่เข้าอีก อย่าเลี้ยวนะไอ้บาน เข้าบ้าน เข้าบ้านมาเร็วๆ มานี่ ลุก อย่างนี้ ลุกเร็วๆมา เละหมดไอ้แบ๊ มาเร็วยังยังไม่เข้าบ้านมาเร็วๆ เข้าบ้าน เข้าบ้าน เร็วๆ ลุกลุก เดี๋ยวจะโดนฟาดเลยบาน มาเร็วเข้าบ้านมา อย่างอีก ไอ้บาน ลุกเร็ว เร็วเร็วลุก อย่างอีก เข้าบ้าน ยังไม่ค่อย ยัง ไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน ดื้อจริงๆไป เดินไปเดิน เดิน ไปบ้าน ไอ้บ้า เร็วๆมา แย่ตูดเลยวะ ไปเข้าบ้าน ไปนอน โอ้โหมานี่ ยังอีก ดื้อจริงๆ ไปนอน ไปไข่มันนอนแล้วเนี่ยไป เข้าที่ ไปนอนบันไปนอน อย่างอีก ไปนอนเลย ไปไข่นอน สุดยอดเลยพวกมึงเนี่ย นอนนอน